มือใหม่นะครับที่อยากเริ่มต้นในการเทรดนะ binary option นะฮะจะต้องรู้อะไรบ้างนะตัวกราฟเนี่ยนะครับต้องเซตค่ายังไงบ้าง และคุณไม่ดูคลิปนี้นะครับคุณพลาดมากเลยครับสวัสดี เย้ สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับมาเลยครับสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากเริ่มต้นในการเทรดนะ binary option นะฮะผมจะแนะนำเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าคุณจะต้องรู้อะไรบ้างนะแล้วก็ตัวกราฟเนี่ยนะครับต้องเซตค่ายังไงบ้าง และมีเครื่องมืออะไรบ้างที่สามารถทำกำไรได้ ถ้าคุณไม่ดูคลิปนี้นะครับคุณพลาดมากเลยครับไปดูคลิปกันดีกว่าครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปกันเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง AP Techlife ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เพื่อที่สมัครโบรก 8xtrade เพื่อที่จะรับบัญชี demo นะครับ 10,000 เหรียญเพื่อทำการฝึกฝนทำการเทรดได้เลยนะครับ
มาเริ่มแรกเลยนะครับ ตอนนี้นะผมอยู่ที่หน้าจอนะฮะ ตรงนี้นะครับผมอยู่บนโบรก 8x นะครับซึ่งเป็นโบรกที่ได้มาตรฐานแล้วก็เปิดมานานแล้วนะฮะสามารถที่จะถอนทำกำไรได้รวดเร็ว ถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่มี Account นะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อที่จะสมัครรับ Account ครับแล้วก็ได้บัญชีครับเทรด demo ด้วยมาตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่มีแท่งเทียนหรืออะไรที่เราคุ้นเคยนะวิธีการตั้งค่านะครับอันดับแรกนะครับเรามาที่ตรงกราฟนะประเภทกราฟนะครับเราจะเลือกที่แท่งเทียนตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลยครับเราจะได้แท่งเทียนสีๆอย่างนี้นะครับมีเขียวกับแดงนะโอเคอันนี้ก็คือจบไป ต่อมาเราจะเลือกเป็น 1 นาทีตรงนี้นะ5วิตรงนี้เปลี่ยนเป็น 1 นาทีนะครับเพราะเราจะเทรดเป็น 1 นาทีนั่นเองอันดับสุดท้ายนะครับตัวชี้วัดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวที่เราจะเอามาใช้วันนี้นะครับผมจะใช้ 3 ตัวสำหรับวันนี้ก็คือตัว Parabolic SAR EMA 25 MAD หรือ Moving Average Deviation นั่นเอง 3 ตัวนี้ครับในการเข้ามาคัดกรองนะเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมมากสำหรับมือใหม่นะในการที่จะเข้ามาเทรดเพราะว่าเข้าใจง่ายแล้วก็ดูแป๊บเดียวเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเซตยังไงนะครับหน้าจอตอนนี้เราเป็นแท่งเทียนเรียบร้อยแล้ว วิธีการเซตไม่ยากครับเดี๋ยวดูกันไปก่อนนะอันดับแรกครับกดที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับไปที่ moving average เสร็จแล้วมาที่เส้นค่าเฉลี่ย กดตรงนี้เป็น 25 เลยครับตรงนี้เป็นเลือกเป็น EMA ตรงนี้ก็ปรับสีตามที่ชอบนะเสร็จแล้วก็เส้นก็เอาใหญ่ขึ้นให้มันชัดเจนขึ้นกดเลือกใช้ครับเราก็จะได้เส้นอย่างนี้ขึ้นมานะอันดับ 2 เราไปเซตตัว Parabolic SAR กันดีกว่า มาที่ตัวชี้วัดเดี๋ยวเราไปที่ยอดนิยม ลงมาข้างล่าง Parabolic SAR ตรงนี้นะฮะเปลี่ยนเป็น 0.12 หรือว่ากดบวกข้างบนก็ได้ แล้วก็เลือกใช้เลยครับ เราก็จะได้ตัวเม็ดๆนี้ขึ้นมา เรียกว่า Parabolic SAR หรือว่าจุดไข่ปลานั่นเอง สุดท้ายนะครับ มาที่ตัวชี้วัด มาที่ moving average แล้วก็ moving average deviation ตรงนี้นะฮะเปลี่ยนเป็น 25 ตรงนี้ก็เป็น cross ปกติ SMA ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร กดเลือกใช้ครับ ตอนนี้เราจะได้ indicator มา 3 ตัวแล้วนะครับ 3 ตัวนี้นะครับง่ายมากๆสำหรับมือใหม่นะ คุณสามารถดูตามได้เลย ตอนนี้นะครับผมก็จะเทรดเน้นเทรดตามเทรนด์ซะส่วนใหญ่ แล้วเกิดกลับตัวก็ต้องดูดีๆนะครับว่ามี volume หรือเปล่า สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะไม่เน้นเทรดตามสัญญาณนะครับแต่จริงๆนะมีสัญญาณให้ใช้ฟรีนะครับสามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปนี้สมัครได้เลยสามารถเข้ากลุ่มที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่อยากเข้ามาเรียนรู้นะมาตอนนี้นะฮะเราจะดูกราฟกันก่อนนะว่าคู่ไหนน่าเข้าบ้างตอนนี้ผมเปิดอยู่5คู่นะครับก็เดี๋ยววนดูกันไปสักพักหนึ่งก่อนตอนนี้นะครับผมเห็นตัวนี้นะค่อนข้างสวยนะขอ test ก่อน กดลงนะตอนนี้นะครับผมขอ test ไม้นะครับสำหรับตัว USD CAD นะครับ UCAD นะครับตอนนี้นะครับมันเป็นขาขึ้นนะฮะแล้วก็เกิดการทะลุผ่าน EMA 25 ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมี Parabolic SAR อยู่ข้างบนด้วยมีโอกาสที่จะลงนะแล้วก็ตัว Moving Average Deviation เนี่ยเกิดแท่งแดงแท่งหนึ่งนะมันก็จะมีโอกาสที่จะลงต่อดังนั้นเนี่ย test ไม้30 บาทก่อนนะฮะดูว่าผ่านหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผ่านฉลุยยังไงเดี๋ยวเราไป test ไม้ต่อไปนะฮะตอนนี้ขอเพิ่มเงินเป็น2เท่าเผื่อจะทบไม้ วิธีการเทรดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าทะลุผ่านเส้นเราจะเทรดลงนะกด new นะฮะแล้วเราจะกดลงใหม่ กดไปแล้วสรุปมัน win แม่จริงๆเลยนะฮะก็อันนี้มัน win ไปนะถือว่า test ไม้ผ่านไปนะครับไม้นี้นะเดี๋ยวรอดูดีกว่านี้จะ win หรือเปล่านะโอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหาไม้เทรดจริงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คงจะเป็นอาจจะลงหรือจะขึ้นไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าตรงนี้เราชนะมาแล้วใน1ไม้นะมันก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นนะแต่ดูจากแนวแล้วเนี่ยยังไม่เห็นแนวสักเท่าไหร่นะ เนี่ยแนวยังไม่มีก็อาจจะ win 2ไม้ก็ได้เดี๋ยวเรา test ดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันจะ loss ก็ผมก็ทิ้งนะผมไม่ได้เทรดตามนะครับสำหรับไม้นี้นะถือว่าเรา win ไปแล้วต่อมานะฮะเดี๋ยวเราไปดูคู่อื่นกันอันนี้ผมขายทิ้งดีกว่านะสำหรับไม้นี้นะ นะฮะขาดทุนเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับถือว่ากดพลาดไปต่อมาเดี๋ยวเราไปดูคู่จริงกันดีกว่าว่าจะเทรดยังไงนะอันนี้เกิดการทะลุแท่งแรกขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะจัดแท่งนี้500 บาทในการกดขึ้นนะครับเพราะว่ามันเกิดถ้ามันปิดเหนือเส้น EMA 25 ได้แล้วก็ตัว MAD เนี่ยเกิดแท่งเขียวแท่งแรกนะอ๋อนี่มีแท่งเขียวแท่งหนึ่งนะเดี๋ยวลองจัดเพราะว่า parabolic SAR ยังอยู่ข้างล่างนะ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อมาเดี๋ยวเราลุ้นกันดีกว่านะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับทุกเครื่องมือนะครับไม่มีอะไร 100% นะครับอย่างน้อยเราก็ต้องบริหารเงินบริหารพอร์ตเราด้วยแล้วก็เผื่อไม้ทบด้วยอย่างน้อยถ้าเกิดว่าทบ500นะฮะไม้แรก500ไม้ 2,000 ไม้3ไม้3อย่างน้อยก็ต้องมีสัก 2,500 3,000 นะครับเผื่อที่จะทบนะ คุณก็บริหารดูให้ดีก็แล้วกันนะครับมาตอนนี้เหลือ30วิครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าจะ win หรือเปล่านะยังไงเตรียมไม้ทบไว้ก่อนนะครับ เผื่อจะต้องทบเหลือ10วิครับรอลุ้นนะครับโอ้โหไส้เยอะด้วยนะ มีโอกาสจะลงนะเนี่ย4 3 2อ่ะจะไปก็ต้องไปให้สุดครับจะไปก็ไปให้สุดนะฮะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยลูกพ่อขึ้นไปนะครับเดี๋ยวรอดู ลุ้นไม้นี้ครับ จะขึ้นหรือเปล่านะฮะใส่ไป 1,000 แล้วนะครับเป็นไม้ทบของไม้จริงไม้แรกนะครับเรารอดูว่าจบเกมเนี่ยเราเทรดสัก 2-3 ไม้แล้วกันเนาะดูเลยว่าเราจะเอาชนะตลาดได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหขึ้นสวยครับต้องอย่างนี้สิครับ รอดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคเหลือ30 วินาทีนะครับรอลุ้นนะครับอาจจะต้องทบไม้3หรือเปล่า เดี๋ยวจัดไปก่อนเลยนะฮะต้องทบก็คือต้องทบนะ ทบไม้ทบไม้โอ้โหมันลงอย่างนี้อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยแต่ทบก็จัดเต็มที่ครับอาจจะลงก็ได้อาจจะ loss ก็ได้อันนี้กดตามระบบเลยนะฮะรอดูนะครับว่าจะ win หรือเปล่านะครับสำหรับไม้นี้นะครับแม่นะฮะ ราคาของจริงมันจะโผล่มาตอนนั้นนะเดี๋ยวตอนนี้มันเริ่มขึ้นแล้วนะครับขอให้มันอยู่นิ่งๆไว้นะฮะอีก20วินาทีรอลุ้นครับเหลือ15วินาทีครับขึ้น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 ถ้าล้อก็ปล่อยล้อตามระบบเลยนะครับขึ้นขึ้นขึ้น6 5 4 3 2 1 0เย้ win ครับ win win ไปสวยๆครับสำหรับไม้นี้นะครับไม้แรกเรานำไปแล้วครับ 1-0 นะฮะ win สวยๆนะครับเอ้ยอันนี้สามารถ follow ได้เลยเนี่ยแต่ว่า parabolic SAR อยู่ข้างบนนะยังไม่มีความแน่นอนเราจะไม่กดกันนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันคู่ต่อไปนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเราไปดูทรงก่อนนะฮะถ้าเกิดว่ามันไหลๆอย่างนี้เราไม่ต้องกดนะก็เอาไว้ก่อนนะฮะแต่ว่าจังหวะเข้าในการดู MAD เนี่ยสามารถที่กดได้ในกรณีที่แบบนะครับเกิดการย่อนะอย่างเช่นมันวิ่งลงมาอย่างเงี้ยแล้วเกิดการชนเส้น EMA 25 แล้วก็ลงอย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเกิดการเขียวใช่ไหมแล้วมันย่อขึ้นไปชนแล้วมันไม่ผ่านเส้น EMA เนี่ยเกิดแท่งแดงแท่งแรกอะแท่งต่อมาเราสามารถเทรดลงได้นะครับถ้าเกิดว่าตัว Parabolic SAR ยังอยู่ข้างบนอยู่นะฮะบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาลงนะฮะ Parabolic SAR ก็คือมันจะอยู่ข้างบนคือเทรนขาลงถ้าอยู่ข้างล่างเทรนขาขึ้นนะครับเดี๋ยวเรารอไม้ต่อไปกันดีกว่าอันนี้ลงมาปิดแดงนะครับลงมาปิดแดงอันนี้เดี๋ยวจะกด follow ลงนะ โอ้โหราคาไม่ดีเว้ย คือตรงเนี้ยนะฮะมันลงมาอยู่ด้านล่างแล้วแล้วก็เป็น volume ที่มี volume นะครับอยู่ใต้ข้างล่างของเส้นนะแสดงว่ามันเกิดการกลับตัวนะครับเปลี่ยนทิศเป็นทิศขาลงนะครับแท่งนี้เราสามารถกดได้นะฮะแต่ตรงนี้ตะเกียได้ราคาไม่ดีกระโดดตอนแรกอยากจะกดบริเวณนี้นะครับตอนนี้มันกระโดดขึ้นนะต้องลุ้นแล้วอาจจะต้องทบไม้อีกไม้หนึ่งนะ รอดูนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ sideway นะก็มีโอกาสทั้งขึ้นทั้งลงนะยังไงเดี๋ยวเรารอชมกันขอให้มันขึ้นก็ขึ้นให้มันไม่พ้น EMA 25 แล้วกดลงมาน่าจะสวยนะครับ มาเดี๋ยวเรารอชมกันดีกว่านะเหลือแค่10วินาทีกดนิ้วไว้ก่อนเลยโอเคลงไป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 อ้าวขึ้นไปแล้วเตรียมกดลง โอเคกดลงไปแล้วนะฮะโอ้โหราคาไม่ดีด้วยนะกระโดดขึ้นไปเลยนะครับรอลุ้นกันแล้วครับตอนนี้ indicator นะครับไม่มี 100% นะยังไงก็ต้องคัดกรองกันหน่อยนะฮะแล้วก็การทบไม้หรืออะไรเงี้ยก็เป็น basic ที่เราต้องทำนะสำหรับสายที่เทรดแบบ sigzy นะครับจะต้องเทรดแบบนี้เพราะว่าการทบไม้บางทีเราพลาดไปไม้แรกเนี่ยเราก็จะทบอีกไม้หนึ่งครับเพื่อที่จะแก้ไขไม้เดิมนะสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะในการใช้งานนะครับโอ้โหลงสวยๆนะครับอยู่ดีก็สะบัดลงมานะมีโอกาสมากๆครับแท่งนี้นะครับแต่ยังไงต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเลยนะครับไม้3นะยังไงก็อย่าพลาดนะเหลือแค่15วินาทีเรามาลุ้นกันดีกว่าครับสำหรับไม้นี้นะครับ5 4 3 2 1 0เย้ เยี่ยมสวยงามนะครับได้ไปแล้วครับ2ไม้ครับสวยๆเลยนะครับไม้นี้นะฮะแหมลงยาวๆไม่ต้องคิดเลยนะครับเราไปหาอีกสักไม้หนึ่งดีกว่านะว่าเราสามารถเก็บได้3ไม้ไหมนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ มันย่อมันย่อมันย่อจะปิดย่อไหม ลอง test ดูซิว่าลักไก่เข้าไม้นี้มันจะลงไหมเหลือ23วินาทีรอลุ้นกันถ้าเกิดทบก็จะทบนะครับการเทรดเนี่ยไม่มี 100% ต้องบอกไว้ก่อนนะครับยังไงเนี่ยถ้าคุณจะแพ้คุณก็ต้อง stop loss เป็นบริหารให้เป็นในกลุ่มเนี่ยก็จะมีสอนอยู่แล้วเรื่องการบริหารการเงินการทบไม้การออกออเดอร์ยังไงให้แม่นยำนะครับ3 2 1สวนเย้งนะครับโอ้โห3ไม้รัวๆนะฮะวันนี้จัดไปแล้วในคลิปนี้นะครับ3ไม้สวยๆเลยนะครับกำไรเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ากำไรเท่าไหร่นะวันนี้นะครับอันนี้ก็นะครับไม้ test 2,600ก็โดยประมาณนะครับ 2,000 ครับ 1,900 2,000 เนี่ยนะครับถือว่าโอเคเทรดแป๊บเดียวเอง10กว่านาทีถ้าเพื่อนๆสนใจก็เอาวิธีนี้ไปใช้งานได้เลยไม่มีใครสงวนลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเข้ามาเรียนรู้กันแล้วก็เข้ามานะฮะมีโค้ชหลายท่านมาสอนเลยนะฮะกดลิงก์ใต้คลิปเลยก็ขอเข้ากลุ่มเลยนะครับมีสัญญาณให้ฟรีด้วยฟรีแน่นอนตอนนี้ผมอยู่ที่โบรก 8xtrade เป็นโบรกที่ชั้นนำเลยแล้วก็มีคนใช้กันเยอะชาวแท็กซี่ใช้กันหมดไม่มีปัญหาอะไรถอนฝากรวดเร็วทันใจแน่นอนอย่าลืมนะครับมือใหม่ต้องเรียนรู้เยอะๆแล้วก็เอาวิธีนี้ไปใช้เลยดีไม่ดียังไงได้ผลยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวเราผมจะมาปรับปรุงให้อีกทีมือใหม่เรียนรู้ในคลิปนี้ถ้าไม่เข้าใจเปิดวนซ้ำเปิดวนซ้ำรับรองคุณทำกำไรได้แน่นอนถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And